สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพร้อมลูกชายนะคะ นี่นอนอยู่ข้างหลังนะคะ น้องข้าวนะคะ บางแก้วเพศผู้อายุสองขวบนะคะ เอ่ออยากจะแบ่งปันเรื่องนี้ก็คือเอ่อการนำทางความคิดนะคะ ก็คือว่า เอ่อมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่อ้อยพูดถึงเรื่องของ คือการคือการ เขาเรียกอะไรการการเปลี่ยนโหมดของอารมณ์อะนะคะ ก็คือพูดถึงคลังความสุขนะคะคลังความสุขนะคะ หมายความว่า เวลาที่เราอะค่ะเจอเรื่องอะไรไม่ดีนะคะ เจอเหตุการณ์ที่เรารู้สึกไม่โอเคนะคะ แล้วเราเนี่ยรับรู้นะคะถึงอารมณ์ที่มันมันเริ่มเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีที่ว่าอยากจะแนะนำก็คือว่าเราไม่ต้องไปพยายามนะคะ ที่จะรู้สึกดีกับเรื่องนั้นหรอกนะคะ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้คุณนะคะ นำทางความคิดของคุณน่ะไปสู่สิ่งที่คุณรู้สึกดีนะคะ อย่างอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่ว่ารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีคลังความสุขนะคะ ส่วนตัวของอ้อยนะคะ ก็คืออย่างอ่ะอยู่กับลูกชายนะคะ หรือว่ามี มีอะไรในโทรศัพท์ของเรา มีภาพนะคะ หรือว่ามี เรื่องราวอะไรต่างๆในโทรศัพท์นะคะของเราอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าการที่เราอะค่ะได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเนาะ อ้อยอ้อยขอ หมายถึงว่ามันเป็นประสบการณ์ของเรานะคะ ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยน นะคะพลังงานนะคะ หรือว่าเปลี่ยน ความรู้สึกหรืออารมณ์ของเราเนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วที่สุดเลยนะคะ เพราะว่า พูดถึงสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยนะคะ คือเขาอะค่ะ เขาเป็น หมายถึงว่าเขาเป็นจิตวิญญาณเนาะหรือว่าพลังงานเนี่ยที่ที่บริสุทธิ์มากนะคะ คือคือบริสุทธิ์มาก คือถ้าเราอะค่ะ ได้กอดได้กอดเขานะคะ หรือว่าได้อยู่กับเขาเนี่ยนะคะ เราจะสามารถฮิลฮิลใจนะคะ หรือว่า ของเราเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองได้ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ก็คือการนำทางความคิดนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปพยายามรู้สึกดีกับเรื่องหรือว่าเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบนั้นนะคะ แต่ให้ เอาความคิดของเรานะคะ เอาตัวเราออกจากเรื่องนั้นสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ เอาไปอยู่กับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนนะคะ ค่าพลังงานของเราใหม่นะคะ อย่างเช่น น้องหมานะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ โอเค ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ